สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ วันนี้น้ำตาลอยู่ที่นานะ พาทุกคนมาเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าด้วยกันช่วยน้ำตาล อ่าไม่เกี่ยวก็ช่วยเป็นกำลังใจ ให้ดูนาข้าวของเรา ทำไมข้าวถึงมีแต่หญ้า นั่นนะสินะ ข้าวมีแต่หญ้า เกี่ยวหญ้าในนาข้าว มีแต่หญ้าข้าวไม่มี เกี่ยวหญ้ากัน เกี่ยวหญ้ากัน เหนื่อยมากแดดก็ร้อน โอ้ย คุณผู้ชมตาย ร้อนจริงๆเลยนะ มองเห็นหน้าน้ำตาลไหมไม่เห็นหรอกเนาะ ไม่เป็นไร แต่อยากจะบอกว่าชวนมาเกี่ยวหญ้าค่ะ หญ้าในนาข้าว ไม่มีข้าวมีแต่หญ้า หญ้าที่เกี่ยว ไม่มีข้าวนะ มีแต่หญ้า ก็ดูดูเต็มไปหมดเลย เมื่อวานน้ำตาลหว่านปุ๋ย ก็หว่านไปอย่างนั้นแหละ เผื่อโชคก็จะเข้าข้างบ้าง ได้ข้าวบ้างนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบน้ำตาลอินเตอร์ Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้น้ำตาลด้วย ปีนี้ค่อนข้างที่จะแย่สุดๆในการทำนา น้ำเพิ่งจะมีตอนพายุเข้านี่เองนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ หญ้าเต็มไปหมดเลย ก็ภาวนาแค่ว่าขอให้ได้พันคืนเท่านั้นเองนะคะ <laughs> อากาศก็ร้อนร้อนเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหมคะ ถูกหวยกันบ้างหรือเปล่า อ่า ต้องขออภัยคุณคุณคุณทุกคนด้วยนะคะ งวดที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ เออ นะ ก็มีอยู่ที่ อ่า ต้น ต้นมะขามของหลวงปู่สวงใช่ไหมคะ ห้าเจ็ดนะ ก็ผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไรอย่าว่ากัน น้ำตาลก็อยากให้ทุกท่านถูกกันทุกคนนั่นแหละ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาของคนเรานะ แต่วันนี้พามาเกี่ยวหญ้า เป็นกำลังใจให้น้ำตาลด้วยนะคะทุกคนนะ <laughs> อยู่กลางทุ่งนา โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้และก็ติดตามรับชม YouTube น้ำตาลอินเตอร์ Channel ขอบคุณมากๆนะคะ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ